This is the Standard Podcast. Are you okay?
Are You OK เดือนนี้พูดถึงในพื้นที่ออนไลน์เป็นหลักค่ะ ซึ่งจริงๆพื้นที่ออนไลน์ก็มีประโยชน์มากมาย เป็นพื้นที่สดใสสว่างสำหรับหลายๆคน แต่พื้นที่ตรงนั้นก็จะมีอีกด้านด้วย ด้านที่มันเป็นด้านที่น่ากลัว หลายคนใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่แห่งการทำร้าย หลอกลวง ล่อลวง แล้วก็บางทีเกินเลยไปจนถึงการเป็นคดีอาชญากรรม โดยทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน เราก็เลยทำอะไรมากกว่าที่ขอบเขตเราจะทำถ้าเราเห็นหน้ากัน แต่นี่ไม่เห็นหน้ากันเราเลยทะลุทำมากตามใจปรารถนา แล้วมันก็เกิดเป็นความรุนแรงมากมาย วันนี้เลยขอนำเรื่องของจิตวิทยาค่ะ มาผสมผสานกับศาสตร์หนึ่ง นั่นคือหลักการของอาชญาวิทยาฟังแบบนี้งงได้ค่ะ ฟังครั้งแรก เราอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะเข้าใจกับมันมากขึ้น เพราะว่าเราอยากทำความเข้าใจมนุษย์ในโลกที่เขาอาจจะทำอาชญากรรมออนไลน์ ลองดูค่ะ วันนี้เราเชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฐนันศักดิ์บวรนันทกุล เป็นประธานหลักสูตรอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยมหิดลหลักสูตรนานาชาติ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับฮะ
ก่อนจะเริ่มมุ่งประเด็นไปที่อาชญากรรมออนไลน์ค่ะ เราขออนุญาตสอบถามด้วยความสงสัย
ครับ
และหลายคนอาจจะอยากจะทราบและเข้าใจว่าอาชญาวิทยาคืออะไรมันเกี่ยวกับอะไรคะ
จริงๆศาสตร์เกี่ยวกับอาชญาวิทยาเนี่ยนะครับมันพูดถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมคนถึงกระทำความผิดนะครับรวมทั้งปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็โดยเรามีสมมติฐานนะครับว่าถ้าเรารู้ปัจจัยรู้เงื่อนไขนะครับหรือสาเหตุในการกระทำความผิดเนี่ยเราสามารถเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยนะครับไปเขาเรียกอะไรนะบำบัดนะครับไปแก้ไขหรือไปตัดวงจรอะไรต่างๆนะครับทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนพฤตินิสัยนะครับได้
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ก็โฟกัสไปที่พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ค้นหาว่าอะไรทำให้เขาทำแบบนั้น
ครับ
เพื่อจะได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงทั้งด้วยตัวเขาหลังจากนั้นแล้วก็ป้องกันในอนาคต
ครับครับอันนี้เป็นความหมายในเชิงวิชาการ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในความหมายในเชิงของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเน้นไปที่แรงจูงใจ
แรงจูงใจ
นะครับ เวลาเราดูหนังฝรั่งเราอาจจะเคยได้ยินถามกันว่า motivation คืออะไร
ค่ะ
ถ้าหา motivation ได้เนี่ยมันอาจจะสาวนะครับต้นตอไปถึงเรื่องคนใดที่กระทำความผิดได้
อือฮึอือฮึนั่นคือ
ครับ
ตัวหลักการของอาชญาวิทยา
ครับ
ที่ว่ากันว่าเรื่องว่าเข้าใจมนุษย์อาจจะทั้งด้วยแรงจูงใจแล้วก็อะไรเป็น สิ่งประกอบสร้างให้เขาไปทำสิ่งนั้น อยากทราบแรงจูงใจคร่าวๆค่ะมันมีตัวอย่างไหมคะเพราะว่าเราจะโฟกัสที่คนที่ไปประกอบอาชญากรรมใช่ไหมคะว่าเขามักจะมีแรงจูงใจอะไรบ้าง
ครับ ก็มีตั้งแต่เงิน
เงิน
ถูกไหมครับเงินก็ได้บางคน
ค่ะ อืม
กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ก็จะเป็นพวก เรื่องเงิน
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือต้องการสิ่งที่เอามาชดเชยในสิ่งที่ตัวเองหากขาดหายไป
อือฮึ
ใช่ไหมครับนะฮะซึ่งอันเนี้ยอย่างแค่เรื่องเงินเนี่ยก็เป็นแค่หนึ่ง นะครับหรือบางครั้งเองเราก็พบว่าการประกอบอาชญากรรมเนี่ยอาจจะมีสาเหตุจากความแค้นก็เป็นแรงจูงใจ
อือฮึ อือฮึ
นะครับหรืออาจจะต้องการที่จะ เขาเรียกอะไรสร้างความยิ่งใหญ่ให้ตัวเองก็มีนะครับหลายๆประเภทนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ
อืม อือฮึ
คำอธิบายนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยเวลาเติบโตมาเขาเติบโตมาคนละบริบทใช่ไหมครับบนละพื้นที่บนละความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงจูงใจแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันออกไป
จริง อืม จริงค่ะบางทีแบบดูข่าวแล้วเราก็เจอข่าวอาชญากรรมว่าใครไปทำอะไรมาเราจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยแบบเขาไปทำขนาดนั้นได้ยังไงเราจะมีความที่แบบมีแก็ปว่าเราไม่เข้าใจเรานึกไม่ออกว่า อะไรประกอบสร้างให้เขาเกิดการตัดสินใจได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยศาสตร์นี้ก็คงเป็นตัวเชื่อมให้เราเข้าใจว่าอะไรพาเขาไปเป็นแบบนั้น
ครับ
นึกออกคราวนี้ค่ะนั่นคืออาชญากรรมทั่วไปที่เรามักจะเห็นในตามข่าวแต่วันนี้เราจะพาโฟกัสลงไปที่
ครับ อา
อาชญากรรมออนไลน์ซึ่งดาวรู้สึกว่าหลายคนยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำนั้นอาจจะเป็นอาชญากรรมออนไลน์
ครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอาชญากรรมออนไลน์มันมีขอบเขตไปถึงตรงไหน <laughs> เสียงเริ่มอ่อน
<laughs> ครับ
นี่ฉันเริ่มทำไปบ้างแล้วหรือยังมันคืออะไร
<laughs> คือจริงๆแล้วมันก็มาพร้อมกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนั่นแหละใช่ไหมครับเพราะว่าพอเรามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะตัวคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีตั้งแต่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชญากรรมนะครับหรือในอดีตก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเป้าหมายซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นจุดแรกที่เราพบก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
จะมีการเรียกแฝงไวรัสมาเพื่อทำลายข้อมูลคนอื่น
อือฮึ
ใช่ไหมครับอันนั้นเป็นจุดมุ่งหมายซึ่งอาจจะขายของก็ได้หรือว่าอาจจะโจมตีข้อมูลฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยให้คอมพิวเตอร์มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะแบ่งประเภทของอาชญากรรมที่ออนไลน์เนี่ยออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มแรกก็เป็นอาชญากรรมที่บางทีก็ใช้คำว่า hazardous cyber crime นะฮะขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนิดหนึ่งก็คือคำนี้มันหมายถึงว่ามันใช้อาชญากรรมออนไลน์หรือเป็นไซเบอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างรุนแรงนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อการร้าย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งที่เราบอกว่าไอ้ตึก World Trade ที่ถูกชนเนี่ยนะครับมันก็ถูกควบคุมเพราะเครื่องบินเนี่ยมันควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์
ค่ะ อืม
นะครับมันก็ใช้วิธีการแฮ็กเข้าไป
อืม
ควบคุมการบังคับหรือเปลี่ยนนะครับอะไรต่างๆนะรวมทั้งการเขาเรียกจารกรรมข้อมูล
ค่ะ
นะครับเอาไปใช้หรือแม้กระทั่งใช้เขาเรียกว่า
อืม
malware คือไปปิดระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เรียกค่าไถ่นะครับอันนี้เป็นประเภทที่ค่อนข้างหนัก
อืม อืมรุนแรงเลย
นะครับ รุนแรงนะครับ
ค่ะ คือคนอย่างดาวทำไม่ได้หรอกค่ะอ้อนรอดคือ skill ต่ำมาก
<laughs> ครับ รองลงมาอันนี้อาจจะพบบ่อยในตลาดใช่ไหมครับก็คือใช้คอมพิวเตอร์พวกฉ้อโกง
ค่ะ อา
นะครับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราเห็นนะครับ
<chuckles> ดิฉันโดนมาแล้วค่ะฉันเป็นเหยื่อมาก่อน <laughs>
<laughs> ครับหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขายของออนไลน์หลอกโอนเงิน
แล้วไม่ส่งของมา
นะครับ ประเภทนี้ก็ใช่
แล้วก็ปิด account ไปเลยอ๋อ
ครับ รวมทั้งแบบที่เราเจอบ่อยก็คือ หลอกคนอื่นเข้าไปแล้วก็เป็นเหยื่อนะครับนะหรือแม้กระทั่งต่างชาติก็ใช้บอกเอารูปคนอื่นมาแปะหน้าตาดีหลอกให้หลงเชื่ออะไรเงี้ยก็มี
อืม
นะครับอันนี้เป็นประเภทที่รองลงมานะครับ
รองลงมาแต่ก็เป็นอาชญากรรมอยู่ดีอืม
ครับเป็นอาชญากรรมครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายแล้วมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราไม่ได้ทำแน่นอนเพราะ skill ไม่ถึงแต่เป็นเหยื่อแน่ๆ <chuckles> เพราะว่า skill บางอย่างก็ไม่ถึงเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> ครับ ครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้เจอบ่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ แพร่กระจายค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะใช้คอมพิวเตอร์ที่เขาเรียกว่า Internet Bullying นะ
Internet Bullying เดี๋ยวนะคะ Bullying เท่ากับอาชญากรรมออนไลน์
ครับ ครับเขาถือว่าเป็นการรังแกกันทางอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมครับ โพสต์แม้กระทั่งบางทีเองเนี่ยนะครับเอาจุดด้อยของคน
ค่ะ
มาโพสต์โจมตีนะครับมันก็อาจจะเคยมีถ้าเราเคยเห็นโฆษณาบางคนอย่างผู้หญิง
อืม
โทษแคะขี้มูกแล้วเอามากินแล้วมีไปถ่ายนะแล้วก็แพร่กระจายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็ต้องถือว่าทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับก็เข้าความผิดนะครับในฐานหมิ่นประมาทได้
ค่ะ อา ค่ะ นั่นก็คืออาชญากรรม
นะครับ ครับเราก็ถือว่าเป็นการ bullying เนี่ยเป็นการรังแกกันนะครับหรือเป็นการโจมตีนะครับอันนี้เข้าข่ายเหมือนกัน
อืม อืม เข้าข่าย
นะครับ ฮะ
ถามค่ะเราจะเห็นหลายคนที่แคปแอบไปถ่ายรูปใช้คำว่าแคปคือแบบ คนที่อาจจะไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้ตัวและไม่พร้อมให้ถูกถ่ายแล้วเอาไปส่งต่อ
ครับ ครับ
กันใน LINE
ครับ
แล้วก็เมาท์เขาหรือว่าไปโพสต์แล้วก็แบบเขียนถึงเขา
ครับ ฮะ
อันนี้เข้าข่ายไหมคะ
ก็เข้าข่ายถ้ามันคือจริงๆเขาดูผลนะครับว่ามันก่อให้เกิดความเสียหาย
อา
นะครับแล้วมันอาจจะไปผิด กฎหมายตัวอื่นอีกด้วยซ้ำอย่างปัจจุบันเนี่ยเรามีพรบ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณเอาข้อมูลส่วนตัวแม้กระทั่งรูปถ่ายที่แสดงเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยไปโพสต์โดยเขาไม่ยินยอมมันก็ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับนะฮะอันเนี้ยแล้วก็ในกฎหมายอาญาเองนะครับถ้าเขาเกิดความเสียหายพอไปโพสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโพสต์ในทางที่ไม่ค่อยดี
อืม อืม อื
ใช่ไหมครับนะฮะเพราะนั้นโพสต์ไม่ค่อยดีเนี่ยถ้าในทางอาญามาอาจจะเรียกว่า
มๆๆๆ
bullying แต่ถ้าคนรู้เรื่องเนี่ยนะครับสามารถฟ้องร้องในทางหมิ่นประมาทได้เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะ
ฟังดูใกล้ตัวขึ้นมาแล้วไหมคะหูเริ่มร้อนๆมีใครที่แบบว่าชักจะเริ่มสงสัยว่าเออฉันล้ำเส้นอาจารย์มีตัวอย่างเพิ่มอีกไหมคะว่า มีเคสที่มันเป็นออนไลน์แบบอาชญากรรมออนไลน์ที่เราอาจจะเผลอนึกไม่ออกว่ามันเป็น
ครับ เอา3กลุ่มเลยก็ได้ <coughs> นะครับอย่างกลุ่มแรกเนี่ยนะครับเอาตัวอย่างหนึ่งก็ได้บางครั้งเองเราเจออย่างคำว่าบิตคอยน์เราจะเจอบ่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มองว่าเป็นการซื้อขายในอนาคตเนี่ยแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พบว่าหลังๆเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นการ
อืม
ซื้อขายยาเสพติด <coughs> แล้วก็โอนเงินผ่านบิตคอยน์นะครับอันนี้เราจับมาแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเราคาดไม่ถึงนะครับว่ามันจะใช้วิธีนี้แต่แน่นอนมันก็คือเป็นใช้คอมพิวเตอร์ใช้ออนไลน์เนี่ยนะเป็นสื่อกลางในการประกอบอาชญากรรมเหมือนกันก็มีการซื้อขาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับรองลงมาที่เราเห็นบ่อยๆที่เบามาก็เป็นการฉ้อโกงอันนี้ก็ทั่วๆไปในทางตลาดที่เราเห็น
อืม อืม
นะครับอีกอันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะล่อแหลมนะครับที่เข้าข่ายบูลลี่เนี่ยเราอาจจะโพสต์นะครับข้อความต่างๆที่มีการส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยนะครับอันเนี้ยนอกจากว่าอาจจะผิดนะครับต้องดูพฤติกรรมนะครับต้องดูว่าอาจจะผิดในฐานะหมิ่นประมาทและในกฎหมายอาญาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
นะครับมันอาจจะไปผิดที่เราเจอบ่อยๆก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือพรบที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับนะซึ่งมันมีบทบัญญัติหนึ่งเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่านำเอาข้อความมันเป็นเท็จนะครับไปเผยแพร่ลงในคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีใครส่งข้อมูลมาเนี่ยบางทีเราไม่ได้เช็คนะครับความถูกต้องพอไม่ได้เช็คความถูกต้องเนี่ยเราก็โพสต์ต่อ
ค่ะ
เราก็เข้าข่ายเหมือนกันนะเป็นคนร่วมกระทำความผิดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนะฮะ
อานั่นแปลว่าบางทีการที่เราแชร์ต่อโดยไม่เช็ก
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในอาชญากรร่วม ไปแล้ว
ครับก็คือถ้าเป็นการแชร์ทั่วๆไปใช่ไหมครับซึ่งโอเคอาจจะเป็นเรื่องราวทั่วๆไปเป็นข้อเท็จจริงธรรมดาเนี่ยนะครับอันนั้นก็อาจจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันกระทบ
ค่ะ
ตัวบุคคลหรือมันก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวบุคคลเนี่ย
อืม ค่ะ
นะซึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยรู้นะครับ
ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็ฟ้องได้
ถ้า คือบางทีสมมุติมันมีประเด็นอย่างล่าสุดจะมีคนบางคนที่ถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ
ครับ
ที่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะทำผิด
ครับ
แล้วเราก็แชร์ข่าวเขาต่อๆๆๆๆกันมา
ครับ
ว่าเฮ้ยสมมุติแบบเออมีคนเขากำลังโดนจับตาอยู่แล้วก็แบบคนก็ไปขุดข้อมูลแล้วก็มีสมมุติฐานเต็มไปหมดเลยว่าเขาน่าจะทำแบบนั้นแบบนี้แล้วเราก็ดันไม่ได้เช็กหรอกเราก็แบบอยากจะเมาท์เรื่องเนี้ยก็เลยแชร์ๆๆๆๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่ง เขามาพิสูจว่าเฮ้ยข้อมูลในแชร์ในโพสต์นั้นน่ะมันไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดมันเป็นเท็จ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งในคนที่แชร์ก็เป็นอาชญากรออนไลน์ไปแล้ว
คือมันเข้าเงื่อนไข2ประการนะครับอันที่1เนี่ยอาจจะผิดหรือไม่ผิดใช่ไหมครับก็คือผิดแล้วแต่เป็นเหตุยกเว้นความรับผิดไหมมันคือในกฎหมายมันก็เคยเขียนได้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่
ค่ะ ยกเว้นได้ยังไงเหรอคะ
เช่นสมมุติว่าถ้าเป็นคนสาธารณะที่เรารู้กัน
อืม
ใช่ไหมครับเป็นคนสาธารณะเราก็อาจจะมองว่าเอ้ยเราก็ติชมโดยสุจริตได้นะก็ต้องไปดูพฤติกรรมว่าเป็นการติชมโดยสุจริตไหมนะครับอันนั้นเป็นในเชิงอาญาเนาะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเขาแจ้งความนะครับนำข้อความมันเป็นเท็จเข้ามานะครับแล้วไอ้เจ้าตัวได้พิสูจน์ได้ว่าไอ้ข้อมูลที่คุณแชร์เนี่ยมันเป็นเท็จนะแล้วเขาก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนอันนี้มีความเสี่ยงสูงมากถ้าเขาฟ้องแล้วเราพิสูจน์ไม่ได้
อืม อืม อ่ะเปิดดูด่วนค่ะแชร์อะไรใครมาก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไปเอาออก เดี๋ยวย้อนกลับมาอันแรก
ครับ
ถ้าเขาเป็นบุคคลสาธารณะแค่ไหน
ครับ
จะเป็นบุคคลสาธารณะคะ
จริงๆคำว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีนิยามในทางกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนหรอกนะ
อืม
แต่ว่านะครับก็อาจจะต้องดูในลักษณะของในทางกฎหมายเราเรียกว่าหลักวิญญูชนคือคนทั่วไปอ่ะมองเขาว่าเป็นคนสาธารณะไหม นะครับจริงๆไอ้การโพสต์นะครับลงเรื่อยๆหมายถึงเขาโพสต์อย่างอื่นนะ
ค่ะ
โพสต์ไปชิมอาหารโพสต์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับอันเนี้ยนะครับถ้าโดยทั่วๆไปเขาก็อาจจะถือว่าอาจจะติชมโดยสุจริตได้นะเช่นสมมุติว่าเขาโพสต์เรื่องชิมอาหารก็จะบอกว่าเอ้ยสถานที่นี้เนี่ยหรืออาหารประเภทนี้เนี่ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้สูตรมันไม่ครบอันเนี้ยก็อาจจะเป็นการติชมเพราะว่าพอเขาโพสต์นานจนกลายเป็นคนสาธารณะนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าเวลาเราพิสูจน์เนี่ยเป็นดุลพินิจนะครับของศาลท่านจะพิจารณาว่าเขาเป็นคนสาธารณะไหมนะครับแต่ว่าถ้าทั่วๆไปที่เราเจอบ่อยๆนะครับส่วนหนึ่งที่เราเห็นก็มักจะทำพวกยูทูบเบอร์ถูกไหมพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาพยายามจะโอเคทำมานะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมานะว่าคนที่ทำยูทูบเบอร์บ่อยๆแล้วคนที่ออกสื่อบ่อยๆเนี่ยจะเป็นคนสาธารณะไหมแต่ถ้าเป็นดารา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมๆ อืม อื ม อืม
นะครับนักแสดงนักร้องเนี่ยอันเนี้ยเป็น
อืม
เขาเรียกโดยหลักก็ถือว่าเป็นคนสาธารณะ
อ๋อ
ครับ
เนี่ยแหละประเด็นวนๆอยู่แถวบุคคลสาธารณะแหละพาคนลงหลุมไปหลายคนแล้วเพราะว่า
ครับ
บางทีเราเข้าใจว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ
ใช่ครับครับ
แล้วเราสมมติเขาก็แค่ถ่ายรูปเขาเฉยๆรูปเซลฟี่เขาเฉยๆแล้วข้างล่างตรงคอมเมนต์เนี่ย
ครับ
เข้าไป ติเข้าไปว่าเข้าไปคอมเมนต์รูปร่างหน้าตาหรือแบบแสดงความคิดเห็นนะคะ
ครับ ครับ
อันนั้นเส้นมันอยู่ตรงไหนว่าถ้าทะลุจุดไหนแล้วมันถึงผิด
จริงๆมันแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูจากแนว
ค่ะ
ที่วินิจฉัยมาตลอดก็จะดูว่ามันทำให้คนคนนั้นเนี่ยเกิดความเสียหายหรือเกิดความเสื่อมเสียไหม
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเกิดความเสื่อมเสียเช่น
อืม
กรณีที่เขาเคยสมมุติว่ามีสัญญาจ้างนะครับต่อเนื่องแล้วพอหลังจากโพสต์เนี่ยยกเลิกสัญญาจ้างกันเป็นแถวสมมุติอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อา
นะครับอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เขาเกิดความเสียหาย
ค่ะ
ครับ
เสียหายทางตัวเงินแล้วเสียหายทางจิตใจนับไหมคะ
<chuckles> เสียหายทางจิตใจบ้านเราจริงๆเนี่ยมันก็ฟ้องร้องได้นะครับเพราะว่าในทางกฎหมายอย่างในละเมิดเนี่ยนะครับมันมีค่าเสียหายบางทีก็เรียกว่าเพียวคือค่าเสียหายที่แท้จริง
อา ค่ะ
บางทีชาวบ้านก็เรียกว่าค่าเสียหายที่มีใบเสร็จ
อืม
นะครับแต่ว่ามันกฎหมายก็เปิดช่องว่างนะครับว่าค่าเสียหายอย่างอื่นที่อาจจะเรียกได้
อืม อืม
ซึ่งก็มาตีความว่าอาจจะเป็นค่าเสียหายต่อจิตใจก็มี
ค่ะ
ครับ
โอ้ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยแล้วจริงๆ
ซับซ้อนครับ
หลายคนไม่รู้นะคะว่าตัวเองอะเป็นอาชญากรออนไลน์ไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็คิดว่าฉันก็แค่ก็นี่ก็เป็นความจริงฉันก็เลยพูดออกมาฉันก็เลยแสดงความคิดเห็นแล้วหลายทีเราก็ไม่ได้ทำแค่เฉพาะกับคนที่เป็นบุคคลสาธารณะด้วยเราเอาเพื่อนร่วมชั้นเอาเพื่อนร่วมห้องเป็นเหยื่ออยู่ตรงพื้นที่ออนไลน์
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
มีเคสอะไรอีกบ้างคะที่เราคิดว่า มันเกิดขึ้น บ่อยๆเยอะเหลือเกินในช่วงหลังที่ทำให้คนกลายเป็นอาชญากรออนไลน์ เป็นไม่รู้ตัว
ผมคิดว่าจริงๆมันแล้วแต่แรงจูงใจของแต่ละคนน่ะเนาะก็คืออย่างที่บอกว่าบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นช่องทางในการทำมาหากินได้
ค่ะ อืม
นะครับที่ไปหลอกลวง
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมเขาก็จะออกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าที่เราเจอบ่อยๆส่วนใหญ่ก็อาจจะถือว่าเอ้ยก็โพสต์ได้ นะครับติชมโดยสุจริตนะครับ
ติชมโดยสุจริตโอเคเราลืมถามคำนี้แปลว่าอะไรคะ
ติชมโดยสุจริตก็เหมือนกับว่าคือมันต้องทั้งติทั้งชม นะครับส่วนใหญ่เราก็จะติคือด่าด่าด่านะครับถือโอกาสเป็นพื้นที่ละเลงความสะใจ
ด่าด่า อืมเออๆๆ
นะครับนะฮะทีนี้ก็ต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาได้รับความเสียหายถ้าเขาพิสูจน์ว่านะครับอันนี้มันเกิดความเสียหายสำหรับเขาเขาก็มีสิทธิ์ฟ้อง
อืม อืม
นะครับแต่ชนะหรือไม่นั้นก็ต้องแล้วแต่พฤติกรรม
ค่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรารู้ว่าหลายคน รู้ว่าตัวเองสามารถฟ้องได้โดยมีเพื่อนหลายคนอยู่ในกระบวนการ ฟ้องร้องเรื่องหมิ่นประมาทด้วยอาจจะเป็นด้วยพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ครับ ครับ
แต่หลายคนก็จะไม่ฟ้อง
ฮะ
ไม่ฟ้องเพราะด้วยหนึ่งไม่รู้
ครับ
ว่าแบบเนี้ยคืออาชญากรรมแล้วเขาถูกหมิ่น
ครับ
แล้วก็บางคนก็จะแบบขี้เกียจไม่มีเวลาไม่มี budget อะไรก็ว่าไป
ฮะ ครับ
อันนั้นคือภาพเราจะเห็นเป็นผู้ใหญ่แล้วภาพวัยรุ่นล่ะคะ คือสมมุติว่าเรา ไม่ได้พูดในออนไลน์
ครับ
เวลาที่วัยรุ่นถ้าอายุไม่ถึง 18 เวลาเขาไปมีคดีอาชญากรรม เราก็จะไม่ได้เรียกว่าเขาเป็นอาชญากร หรือเรียกได้เหมือนกัน
คืองี้ครับในกฎหมายเราแบ่งเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
นะกลุ่มแรกเนี่ยถ้ายังไม่เกิน15เราจะเรียกว่าเด็ก
15 เด็ก
นะครับแต่ถ้าไม่เกิน18เนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่าเยาวชน
เยาวชน
ครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีกฎหมายโดยเฉพาะของเขาอยู่แล้ว
แยกออกไป
ครับ
แล้วกฎหมายของอาชญากรรมออนไลน์ล่ะคะ เพราะบางทีคนที่ทำเนี่ยบางครั้งเป็นเด็กวัยรุ่นและทุกคนตอนเนี้ยเข้าถึงโลกโซเชียลมีเดียได้ตั้งแต่แบบ
ครับ
เด็กมากๆ
ฮะ
ถ้าสิ่งเนี้ยเขาเผลอไปทำอาชญากรรมออนไลน์เขาต้อง
ครับ คืออย่างนี้ครับ
รับผิดชอบยังไง
กฎหมายก็จะกำหนดเอาอายุเนี่ยหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าไม่เกิน18เนี่ยถ้ากระทำความผิดจริงๆมันก็ไปขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัว
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมครับซึ่งก็เขาก็จะมีวิธีการนะเช่นวิธีการตั้งแต่คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก
อืม อืม
อาจจะให้ผู้ปกครองมารับตัวไป
อืม
นะครับหรือจริงๆแล้วเมื่อเร็วๆนี้เราคงเคยได้ยินที่บอกว่าเราเปลี่ยนอายุเด็กจาก10เป็น12ปีอะไรเงี้ยนะครับจริงๆในกฎหมายอาญามันก็กำหนดนะครับว่า10ถึง12ปีเนี่ยถ้ากระทำความผิดเนี่ย เราถือว่าผิดแต่ไม่ลงโทษแต่ถ้า สูงกว่านั้น
ค่ะ
นะครับศาลก็อาจจะใช้วิธีคือในกฎหมายมันเขียนไว้ว่าตั้งแต่ตักเตือน
อืม
นะครับตั้งแต่เอาผู้ปกครองมาทำทันบน
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งคุมประพฤตินะครับอันก็
อืม
ถ้าในทางอาญาเนี่ยหมายถึงว่าเราจะใช้วิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนสำหรับคนที่กระทำความผิดที่เป็นเด็กกลุ่มนั้น นะครับ
มีคดีตัวอย่างอะไรไหมคะ ที่ อาจารย์คิดว่าจากตอนแรกมันเริ่มจากอาชญากรรมออนไลน์
ครับ
แล้วมันทะลุออกมากลายมาเป็น อาชญากรรมข้างนอก
ครับ
ที่ไม่ใช่อยู่บนออนไลน์เท่านั้น
ที่เราพบบ่อยมากที่สุดก็จะมีอยู่2ลักษณะอันนี้ในสังคมไทยนะครับอันที่1ก็คือใช้อินเทอร์เน็ตในลักษณะของการล่อลวงเอาเงินใช่ไหมฮะอาจจะเป็นทั้งต่างชาติด้วยก็ได้เช่นบอกว่าเวลาโพสต์ลงก็เอารูปหน้าตาหล่อๆอะไรมา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีประเภท ขออนุญาตบางทีสาวโสดนะครับก็มาเป็นทำนองก็
ค่ะ
courtship คือจีบไปเรื่อยอะไรก่อนเสร็จแล้วก็หลอกว่าโอเคนะให้โอนเงินไปช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ อา
อันนี้เราพบบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วมันก็บางทีคนกระทำเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราพบว่าเด็กและเยาวชนเราเนี่ยถูกล่อลวงเยอะ
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนกับว่าทักไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ทาง Facebook ทางอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
นะครับแล้วก็อาจจะคุยไปเรื่อยก่อน
อืม
นะคุยไปคุยมาจนกระทั่ง มีการหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับไปเจอกันที่นู่นที่นี่นะครับแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นเช่นอาจจะพาไปทานอาหารแล้วมอมยาอันนี้มีนะครับหรือล่อลวงไปแล้วก็กระทำไม่ดีไม่ร้าย
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพบว่าเด็กบางกลุ่มเนี่ยนะครับก็ไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับหรือบางทีเราก็พบว่าหลอกเอาเงินดื้อๆเนี่ยนะครับนะหลายคนผู้ชายซึ่ง บางทีบางคนก็อาจจะบอกเฮ้ยทำไมโง่ขนาดนั้นอันนี้ก็แล้วแต่เพราะเราไม่รู้ว่าบริบทเขาคุยกันยังไงใช่ไหมครับมีบางคนผู้ชายเนี่ยถูกหลอกเสียเงินไปเป็นล้านก็มี
อืมอืม อืม
นะครับนะฮะบางทีก็อาจจะใช้พื้นที่ทางออนไลน์นี่แหละคุยกันไปสื่อสารกันไปสื่อสารกันไปก็อยู่ดีก็โอนเงินไปให้ไปช่วยเหลือนะครับก็มีแล้วแต่คนจะหลอกว่าแม่ป่วยหลอกว่าพ่อป่วยหลอกอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งอาจจะเขาใช้พื้นที่จากการค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ให้เชื่อถือก่อน
อืม อืม อืมอืม
นะครับอันนี้มีค่อนข้างเยอะ
อืม ฟังดูแล้วเราสามารถจะเป็นทั้งอาชญากรออนไลน์ได้ด้วย และจริงๆเราก็สามารถจะเป็นเหยื่ออาชญากรออนไลน์ได้ด้วยรูปแบบมันก็จะมาหลากหลายละค่ะ
ครับ ครับ
เราก็ ตั้งหลักรับมือกับมันดีๆการที่จะป้องกันไม่ให้เราไปเป็นอาชญากรออนไลน์เนี่ยแต่ว่าก่อนที่จะทำอะไรไม่ว่าจะด้วยอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตาม กรองมันดีๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็น free space อย่างที่ใครหลายคนคิดมันก็เป็นพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกันกับคนอื่นแล้วมันก็มี กฎหมายรองรับของมันอยู่แล้วก็เช่นเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นเหยื่อจากอาชญากรออนไลน์ เราก็เช็คตรวจสอบแล้วก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆในการที่จะท่องอยู่บนโลกอันนั้นมัน อาจจะตรวจสอบความน่าเชื่อถือลำบาก
ครับ
มันอาจจะตรวจสอบความไว้ใจลำบากเพราะว่าเรามีกระบวนการเหล่านั้นทำเวลาที่เราเจอหน้ากันแต่พอเราไม่เจอหน้ากันบางทีเราก็ไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นก็ เฝ้าระวังกันดีๆพื้นที่บางทีออนไลน์น่ากลัวกว่าพื้นที่ชีวิตจริงอีกก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่ทำให้เรารู้จักว่าอ๋อ บางอย่างเล็กๆน้อยๆบนออนไลน์ก็เป็นอาชญากรรมแล้วเหมือนกัน ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.